ในการที่จะ ทำความสะอาดและก็อนุรักษ์โดยเอาหลักวิทยาศาสตร์เชิงการอนุรักษ์จากการกระบวนการอนุรักษ์มาไว้ก่อนเบื้องต้น แต่เราก็ยังอยู่ใน ที่ไม่ค่อยจะ ปกติเท่าไหร่
ส่วนใหญ่เอามาจากไหนคะ
ทุ่มเทความสนใจเกี่ยวข้องกับ อันนี้สำหรับคัมภีร์อัลกุรอานที่ผ่านการซ่อมบางส่วนและก็อีกบางส่วนก็ กระบวนการอนุรักษ์จะต้อง ประเมินสภาพอย่างต่อเนื่อง Mana tak boleh.
พี่อันนี้ของโบราณ
อ๋อ Siapa dia?
ไม่ว่าจะเป็นคำ มันจะมีความศักดิ์สิทธิ์
เมื่อรู้ว่า ประเทศไทยเราเป็นศูนย์การอนุรักษ์เขาก็พยายามช่วยส่งต่อเพื่อมอบให้ดูแลเพื่อที่จะให้คัมภีร์นั้นได้แข็งแรงทนอยู่กับพี่น้องมุสลิมเพื่อที่จะศึกษาวิจัยต่อไป และคัมภีร์